สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเรามาทำแลบ ถัดมาเลยครับ ปฏิกิริยาของ1โพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ KI ทำปฏิกิริยากับ เลดไนเตรตนะครับ ตามขั้นตอน Direction Lab นะครับ เราทำการเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์นะครับ 3 ml นะครับ หยดสารออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ในสายก็หยดนะครับ ทำเหมือนที่ผ่านมานะครับ หยดสารแบบนี้ สังเกตว่าการเติมแบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้ สารละลายนะครับ ไม่หกเลอะเทอะนะครับ แล้วเราก็ยก ให้ท้องนะครับของมันนะครับ อยู่ประมาณระดับ 3 ml แบบนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเติมเสร็จทุกครั้งปิดฝานะครับ close up มาที่การปิดฝาเราต้องปิดฝา แบบนี้ให้แน่นสนิทนะครับ จากนั้น เท 0.1 โมลาร์โพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปในหลอดทดลอง วางไว้ครับ ถัดมาครับ อันที่ 2 0.1 โมลาร์เลดไนเตรตนะครับ ก็ทำการทดลองโดยการ เราต้องรู้ปริมาตรแน่นอนก่อนว่าเราจะใช้ 3 ml แล้วก็ หยดสารลงไปทั้งหมด 3 ml ก่อน นะครับ โอเคครับ เราได้ 3 ml แล้วนะครับ ปิดฝาครับ ในการทดลองบอกว่าให้เราเติมทีละหยดนะครับ เติมไปเรื่อยๆ แล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆ วิธีการที่เตรียมที่ถูกต้องก็คือ นะครับ เห็นไหมครับใส่เห็นไหม นะครับ พอหยดปุ๊บได้สีอะไรครับ สีเหลืองเลยนะครับ เติมไปก่อนนะครับ เติมเสร็จ เขย่าแบบนี้ครับ นักศึกษาสังเกตว่าสารละลายเป็นสารละลายใสทั้งคู่ แต่พอเติมแล้วเกิดปฏิกิริยาแสดงว่าเกิดสีใหม่ก็คือการเกิดสารใหม่ นะครับ อาจารย์ก็เติมประมาณ 3 ช่วงนะครับเขย่า หันปากของสารละลายเนี่ยครับบางทีมันพุ่งออกเราต้องหันออกจากตัวเรานะครับ ไม่ให้โดนเพื่อนไม่ให้โดนตัวเราด้วย เริ่มมีตะกอนขุ่นแล้วนะครับ เติมอีกครั้งหนึ่งเติมจนหมดเลยนะครับ จนครบตามปริมาตรที่กำหนดนะครับ หันปลายกระบอกนะครับ ให้สารละลายออกจากตัวเราไปนะครับ สังเกตครับเริ่มเห็นอะไรครับ เป็นตะกอนนะครับเป็นตะกอนสีอะไร เห็นไหมครับ นะครับเป็นตะกอนสี เหลืองใช่ไหมครับมีการตกตะกอนทันทีเลยแล้วตั้งทิ้งไว้สักเล็กน้อย นะครับโคสอัพให้เห็นว่าแสดงว่า เกิดสารใหม่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูจากปฏิกิริยานะครับสำหรับการทดลองนี้ก็เท่านี้ครับ